แต่ว่าถ้าเกิดในมิติการเมืองปรากฏว่ามีกระแสข่าวมาครับ Long weekend หกวัน
อืม
ปรากฏว่าสส ทั้งเพื่อไทยและก้าวไกลนะครับมีกระแสข่าวว่าจะบินด่วนไปเกาะฮ่องกงนะครับ
ค่ะ
ถามว่าไปทำไมนะครับปรากฏว่ามีรายงานข่าวมาว่าตอนนี้คุณทักษิณเนี่ยอยู่ที่ฮ่องกงนะ
ค่ะ
มาฉลอง Happy Birthday นะครับวันนี้วันเกิดคุณทักษิณนะครับยี่สิบหกกรกฎาคมนะครับเจ็ดสิบสี่ปีอ่ะคุณทักษิณตอนนี้มาอยู่ที่ฮ่องกงนะครับหลายฝ่ายก็ประเมินว่า
ฉลองวัน อืม
จะมาเกาะติดภารกิจการโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีนะครับเพราะว่าหลังจากเปิดวันหยุดยาวมาเนี่ยน่าจะมีความชัดเจนแล้วแหละเกี่ยวกับการเลือกนายกรัฐมนตรีรายงานข่าวนะครับบอกว่ามีแกนนำคนสำคัญของพรรคก้าวไกลนะครับเตรียมที่จะเดินทางไปเขตบริหารพิเศษฮ่องกงนะครับเพื่อ